ครับในข้อที่สิบสี่นะครับนะเขาบอกว่า บริษัท ผลิตแบตเตอรี่ยี่ห้อกอแล้วก็ยี่ห้อขอนะครับ นะทั้งสองบริษัทเนี่ยเสนอที่จะขายแบตเตอรี่ตัวเองให้กับโรงงานประกอบรถยนต์นะ ทางโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยเขาก็เลยเอ่อ เอ่อเก็บตัวอย่างนะครับของแบตเตอรี่ ยี่ห้อกอนะเขาเขาก็ไปโรงงานของที่ผลิตยี่ห้อกอนะแล้วก็ไปโรงงานที่ผลิตยี่ห้อขอนะ เก็บตัวอย่างมาโรงงานละห้าลูกนะครับ แล้วก็เอาไปทำการทดสอบนะครับ ก็พบว่า ห้าลูกของยี่ห้อกอเนี่ยนะ จะมีอายุการใช้งานเนี่ย ลูกแรกก็สามปีลูกที่สองก็สอง สองปีครึ่งนะครับ นะลูกที่สามก็สี่ปีลูกที่สี่ สองจุดเจ็ด ปีลูกที่ห้า สามจุดเจ็ด ปี ถ้าเราหาอายุการใช้งานเฉลี่ยเจ้าห้าลูกนี้ ก็เราก็ต้องจับอายุการใช้งานของทั้งห้าลูกบวกกันแล้วหารห้า โอเคอันนี้เด็กๆคงนึกออกนะครับนะ ยี่ห้อขอก็เช่นเดียวกันนะเขาเก็บมาห้าลูกเหมือนกันนะแล้วก็ทดสอบอายุการใช้งานก็เนี่ยได้ตามนี้นะหนึ่งปีสามปีหกปี สองจุดห้า ปี สามจุดสี่ ปี นะเขาก็ทำการเฉลี่ย นะหาอายุเฉลี่ยการใช้งานก็โดยการที่จับห้าค่านี้บวกกันแล้วหารห้านะครับ นะ ทีนี้ ต่อมาเขาบอกว่า บริษัทโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยนะครับเขาก็ไปเก็บตัวอย่างมาเพิ่มนะ ไปเอายี่ห้อกอมาอีกหนึ่งลูกไปเอายี่ห้อขอมาอีกหนึ่งลูก นะแล้วก็ทำการทดสอบ นะ หลังจากนั้นก็เอามาหาค่าเฉลี่ยใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันห้าลูกมันก็ทำการเฉลี่ยไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ นะตอนหลังเนี่ยพอไปเอาลูกที่หก มานะก็ทำการเฉลี่ยอีกนะพบว่า ค่าเฉลี่ยของยี่ห้อกอ คงเดิมหมายความว่า จะเฉลี่ยตอนที่มีอยู่ห้าลูก หรือจะเฉลี่ยตอนที่ มีอยู่หกลูก ก็ได้ค่าอายุการใช้งานเฉลี่ยที่เท่ากัน แต่ของบริษัทขอเนี่ยค่าเฉลี่ยของอายุเนี่ย นะเพิ่มขึ้นจากเดิม ศูนย์จุดสอง ปีนะครับ ก็แปลว่าตอนห้าลูกเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ตอนหกลูกปั๊บ ค่าเฉลี่ยมันเยอะขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสอง ปี เขาอยากรู้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลูกสุดท้ายก็คือลูกที่หกนะที่เอามาจากบริษัทขอ ดังนั้นถ้าอ่านโจทย์จนจบก็จะพบว่าอืมมันไม่เกี่ยวอะไรกับของ ยี่ห้อกอเลยนะ ยี่ห้อกอนี้ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องคิดเลย อ่ะโอเค งั้น เริ่มนะครับ อายุ เฉลี่ย ของ ยี่ห้อ <coughs> ของยี่ห้อกอ ของยี่ห้อขอ ห้าลูกแรก นะ ก็ต้องเอาพวกนี้บวกกันแล้วหารห้านะครับ หนึ่งบวกสาม บวกหก บวก สองจุดห้า บวกด้วย สามจุดสี่ สิบ สิบสองจุดห้า สิบห้าจุดเก้า นะ หารด้วย จำนวนลูกนะห้าลูก อันนี้ก็จะได้ คูณเอาสองคูณนะ สามจุดหนึ่งแปด นะ หารห้าก็คือเอาสองคูณแล้วก็สิบหารนะครับนะ ตอนห้าลูกแรกนะครับมันได้ สามจุดหนึ่งแปด ปีแต่พอไปเอาลูกที่หกมาเฉลี่ยด้วย นะ ทำให้อายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสอง ปี เพราะฉะนั้นอายุเฉลี่ย ของ ยี่ห้อขอ นะครับตอนหกลูก มันก็จะเท่ากับอายุเฉลี่ยเดิมตอนห้าลูก บวกเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดสอง นะอันนี้ก็จะกลายเป็น สามจุดสามแปด ปี นะ อายุการใช้งานรวมของห้าลูกแรก นะครับก็คือตรงนี้ถูกไหมนี่อายุรวม เท่ากับ สิบห้าจุดเก้า ปี อายุ การใช้งานรวม ของหกลูก ก็คือห้าลูกแรกกับลูกที่ไปสุ่มมาที่หลังอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็จะเท่ากับเอาค่าเฉลี่ยของตอนหกลูก คูณกับจำนวนลูกก็คือคูณด้วยหกเข้าไปนะครับ สามจุดสามแปด คูณด้วยหก ยี่สิบจุดสองแปด นะ เมื่อเอาอายุการใช้งานหกลูกรวมกันนะครับจะได้ ยี่สิบจุดสองแปด นะแต่ห้าลูกแรกนั้นรวมกันได้ สิบห้าจุดเก้า งั้นอายุ การใช้งานที่เพิ่มขึ้นมา มันก็ต้องเป็นอายุการใช้งานของลูกที่หกนั่นเอง เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของลูกที่หก จึงเท่ากับ เอาอายุการใช้งานรวมหกลูก ลบอายุการใช้งาน ของห้าลูกแรกรวมกัน ก็เป็น ยี่สิบจุดสองแปด ไปลบด้วย สิบห้าจุดเก้า นะ ก็จะเป็น สี่จุดสามแปด สี่จุดสามแปด ปี นะครับ